โอ้โหดอกอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง นะ สวยงามมากๆเลยฮะ ดอกออกโทนสีเหลืองๆฮะเหมือน เป็นพู่เลยฮะ วงกลม รอบๆนะฮะ ทรงลูกบอลฮะ สวยงามเลยฮะ ใครรู้จักบ้าง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กก็พามาชมดอกไม้สวยๆหอมๆนะที่หลายคนไม่เคยสังเกต น้าเล็กก็เพิ่งจะเห็นครั้งแรกนี่แหละ อันนี้คือดอกโกสนนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่สวยงามนะ เดินมาแล้วเห็นดอกของเขาก็ สวยงามแล้วก็ลองดมดูหอมฮะ นี่ฮะ ต้นโกสนก็ถือว่าเป็นไม้มงคลยอดนิยมที่หลายๆคนชอบปลูก แล้วก็จะมี ลักษณะแตกต่างกันเยอะแยะหลากหลายนะ ก็เป็นไม้พุ่มที่น่าปลูกนะ วันนี้พามาชมดอกของเขาเนี่ยสวยๆเป็นช่อยาวเป็นฟุตเลยนะฮะนะ นี่ฮะ ใครที่ปลูกไว้ ยังไม่เคยเห็นดอกนะก็ เนี่ยแหละฮะ ถือว่าดูความสวยงามของดอกเขาเนี่ยสวยจริงๆฮะนะ นี่ดอกโกสนครับ ก็เป็นดอกไม้ยามค่ำคืนนะที่ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวเราก็จะเห็นดอกแล้วนะลองสังเกตดูนะฮะ ใครที่ไม่เคยสังเกตนะลองดูฮะ สวยๆงามๆแบบนี้ฮะดอกโกสนครับผม นี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียว ต้องดูยามค่ำคืนฮะถึงจะเห็นความงามนะ นี่ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ